วันนี้ก็จะมาสอนการปรับขนาดการหมุนแล้วก็การทำ distortion ให้กับตัวคลิปของเรานะครับ สวัสดีครับ ผมพีทจาก iPitch Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปรับขนาดของตัวคลิปนะครับ ให้ Zoom เข้าหรือว่าให้หดลง แล้วก็การปรับหมุนในแกนต่างๆนะครับ ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆนะครับ เครื่องมือก็จะมีอยู่แค่เล็กน้อยนะครับ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยครับ ที่หน้าจอเรานะครับ เดี๋ยวจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นสร้างอีเวนต์นี่เลยนะ การปรับขนาดนะ ผมก็จะ import ตัว YouTube Subscribe ของผมนะครับ ลงมานะ ปึ้ง มันหน้าตามันประมาณนี้นะครับ ทีนี้วิธีการย่อขนาดนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ตรง transform นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นตัวขอบมันขึ้นมานะครับ เป็นหมุดนะครับ เราสามารถยืดหดอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ปรับตรง transform นี้มันจะมีแถบด้านขวานะครับ ให้มาคลิกที่ม้วนฟิล์มตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นคำว่า transform อยู่ตรงนี้เนาะ เราก็สามารถยืดหดจากทางนี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถปรับ adjust ตัวแกน x แกน y จากตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเลื่อนไปซ้ายไปขวาเนี่ย เราจะใช้แกน x นะครับ ส่วนขึ้นบนลงล่างเนี่ยจะเป็นแกน y นะครับ หรือถ้าเราจะมาปรับในหน้าจอ preview ของเราก็ได้นะครับ ก็คือต้องติ๊กตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นไฮไลท์สีสีน้ำเงินนะครับ แล้วมันจะมีตรงกลางเนี่ยนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกเนี่ยครับ เราสามารถกด drag mouse นะครับ เพื่อเลื่อนได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีหมุดอีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆตรงเครื่องหมายบวกนะ เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ก็สามารถหมุนผ่านทางนี้ได้เลยนะ ก็คือถ้าถ้าเกิดเราจะแบบหมุนปรับละเอียดหน่อยนะครับ เราก็ขยายขนาดวงกลมเนี่ยออกมาให้มันใหญ่หน่อยนะครับ เวลาเราเลื่อนมันก็จะค่อยๆขยับนะครับ เนี่ยมุมมันจะค่อยๆเปลี่ยน แต่ถ้าเราอยู่ข้างในนะครับ บางทีมันขยับแล้วมันจะเลื่อนค่อนข้างเร็วประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าเราจะไปหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรง rotation นะครับ เนี่ยครับ หมุนตรงนี้ได้เลย อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือ transform นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ จริงๆเราหมุดตรงนี้เนาะ พอเรากดออกมาเนี่ย มันจะมีสามอันนะครับ transform เนี่ยคือโหมดแรกนะครับ ก็คือยืดหดขยายหมุนนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆจะทำการ flip นะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ เราคือถ้าเราเลื่อนตรงสเกลตรงนี้เลยเนี่ย มันจะสุดที่ศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็จะหดเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ คือคือ flip เนี่ยมันทำได้สองแบบนะครับ ก็คือให้เราสมมุตินะครับ ถ้าคลิปเราเนี่ย ถ้าคลิปเรามัน Zoom ถูก Zoom อยู่นะครับ พอกดตรงนี้มาเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหมุดขอบมันแล้วนะครับ ก็คือขอบคลิปเนี่ยมันอยู่นอกจากตัว ไอตัวหน้าจอเรานะครับ ก็ให้เราทำการ zoom เอาออกมานะครับ แค่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็กดตรง transform ให้มันไฮไลท์ขึ้นมานะครับ ทีนี้มันจะมีหมุดนะครับ เราก็ทำการลากมาครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เห็นไหมครับ ตัวอักษรมันก็จะกลับด้านกันแล้ว นะครับ ทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือไปตรงตรงนี้นะครับ ตรง scale x เนี่ยนะครับ สมมุติเราจะให้ flip แบบเป็น horizontal นะครับ ก็คือ flip ด้านแนวแกนนอนนะครับ ก็คือไปทำที่แกน x นะครับ ให้มันพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ พิมพ์ว่าลบ กดไปตรงนี้นะ ด้านหลังเนี่ย มันจะพิมพ์ได้นะ พิมพ์ไปลบ ลบหนึ่งร้อยก็ได้นะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ มันก็จะ กลับด้านไปเลยนะ ประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนไม่ได้เนาะ ก็ต้องมาทำตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ คือคือมันก็สามารถ คือถ้าถ้าเราจะ flip ใช่ไหมครับ ผมก็แนะนำอย่างนี้เนาะ มาลากตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นค่าที่ละเอียดเนี่ย ก็ค่อยไปพิมพ์เอานะครับ อันนี้นะครับ เป็นวิธีการเนาะ หรือถ้าจะเป็นการ flip ในแกนแนวตั้งนะครับ เป็น vertical เนี่ยครับ ก็หมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไปพิมพ์ตรง scale แกน y ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าจะทำการ reset นะครับ แบบว่าเราปรับมาแล้วมันดูแบบ ไม่สวยแล้วนะ ก็มากดตรงข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายย้อนเนี่ยครับ คลิกได้เลย คือ reset นะ reset ทุกค่าไปเลย หรือคลิกขวาตรงคำว่า transform เนี่ยนะครับ reset parameter ตุ้ม มันก็จะกลับมาสู่ สภาพปกติของมันนะครับ อันนี้นะครับ อันแรกเนาะ transform ยืดหดขยายหมุนนะครับ หรือ flip อ่า อันถัดมานะครับ เป็น crop นะครับ crop เนี่ย พอเราคลิกมาตรงนี้นะ มันก็จะมี หมุดเหมือนกันนะ เป็นขอบแล้วกันนะ ก็คือ มันจะไม่ได้เป็นการยืดหดขยายละ มันจะเป็นการ trim ขอบออกประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเลย อันนี้คือ trim นะ โหมด trim อ่า มันก็คือหดขอบประมาณนี้นะ แต่ถ้า crop นะครับ ถ้าเราเป็นโหมด crop นะครับ คือ crop นี่ มันก็จะเป็นคล้ายๆ trim นะครับ แต่ว่า ความต่างเนี่ย มันจะอยู่ที่ว่า พอเรา crop แล้วเนี่ย มันจะทำการ zoom zoom ไอตัวเท่าที่เรา crop เนี่ย ให้ขยายเต็มหน้าจอนะครับ ส่วน Ken Burn นี่เดี๋ยวผมจะมาเล่าในตอนถัดไปนะครับ อันนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็เอาไปเลือกใช้งานกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะวิธี reset นะครับ ก็คลิกขวานะครับ ตรงคำว่า crop นะ คลิกขวาปุ๊บ แล้วก็ reset parameter อ่ะมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันที่สามเนาะ distortion นะครับ distortion เนี่ย อืม เป็นแบบว่าคล้ายๆทำแบบเหมือนเป็นให้ภาพมันเป็น perspective นะครับ ให้คลิปเดียวเป็น perspective ก็คือเหมือนหดด้านบางด้านแล้วก็ทำให้สัดส่วนตัวตัวคลิปเนี่ยมันดูแบบเบี้ยวๆไปประมาณนี้นะครับนี่ครับเราก็สามารถเลื่อนได้ทุกมุมนะครับ มุมมันเบี้ยวบิดเบี้ยวยังไงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็น basic นะครับ เอาไว้ใช้ในการคล้ายๆจัดการกับคลิปย่อยๆประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะเช่นแบบว่าเราอยากจะทำคลิปให้มันมีหลายๆส่วนมาเชื่อมกันอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็อาจจะใช้วิธี เช่นแบบว่าอยากจะทำ YouTube Subscribe หลายๆอันเอามาเรียงกันอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็ duplicate layer ขึ้นไปหลายๆอันอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็ก็อาจจะทำการ transform มันนะครับ ทุกอันเลยเนาะ สมมติทำเป็นสี่ สี่ช่องนะครับ ผมลองทำให้ดูนะ สี่ช่องนี้นะ เราก็กด transform กด transform ตรงนี้เลยนะครับ ลดขนาดลงให้เหลืออันละ ยี่สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับ เลื่อน playhead มาดูเนี่ย คลิปมันก็จะซ้อนๆกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เราก็คลิกไฮไลท์คลิปบนก่อนนะครับ แล้วเรามากดตรงนี้นะครับ เลื่อน playhead ไปตรงกลางนะ แล้วก็ทำการเลื่อนเนาะ ปื๊ด คลิกคลิปที่สองนะครับ ก็เลื่อนมาไปมุมขวา คลิปที่สามนะครับ ก็เลื่อนมามุมซ้ายอย่างเงี้ยนะ คลิปสุดท้ายก็ให้วิวมุมด้านนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เพื่อนๆจะปรับให้มันละเอียดขึ้นก็ได้นะครับ ก็เลื่อนตรงนี้เอานะครับ ก็คือลบเก้าร้อยหกสิบนะครับ เก้าหกศูนย์ ตึ้ง นี่ลบห้าหกศูนย์ ตึ้ง ประมาณนี้นะก็ใกล้เคียงเอาประมาณนี้ครับ ก็เวลาเราเล่นมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ก็เอาไว้ใช้กันเนาะ ถ้าเกิดเราอยากจะทำ distort ในบางอันนะครับ เราก็มาทำตรงนี้เนาะ distortion ทำให้เบี้ยวๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ใช้กันดูนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สามารถเอาไป คือเป็นเทคนิคปกตินี่แหละที่เราใช้กันทั่วๆไปครับ สำหรับถ้าใครสงสัยมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ